วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือความแตกต่างระหว่างคำว่าการรู้กับการเข้าใจ ซึ่งเราจะมาดูกันผ่านเรื่องราวของพระภิกษุรูปหนึ่งในสมัยพุทธกาลชื่อว่าพระโปติละ ท่านเป็นตัวอย่างชั้นดีเลยครับ คือเป็นผู้มีความรู้ท่วมหัว แต่กลับถูกเรียกว่าเป็นผู้ว่างเปล่า เอ๊ะมันเป็นยังไงกันแน่ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ
เคยรู้สึกกันไหมครับว่าแบบยิ่งเรารู้เยอะเท่าไหร่ทำไมมันเหมือนยิ่งห่างจากความจริงออกไปทุกที ในยุคนี้เนี่ยโอ้โห ข้อมูลมันท่วมหัวเราไปหมดเลยนะ อ่านนั่น ฟังนี่ รู้ไปซะทุกเรื่อง แต่ข้างในลึกๆ มันกลับโหวงโหวงว่างเปล่า เรื่องของพระโปติละเนี่ยมันจี้ใจดำตรงนี้เป๊ะเลยครับ
โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลย มาทำความรู้จักกับพระโปติละกันก่อน ว่าท่านเป็นใครมาจากไหนทำไมถึงได้ชื่อว่าเป็นบรมครูแห่งพระไตรปิฎก
คือต้องบอกว่าโปรไฟล์ของท่านนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ สุดยอดมาก ลองนึกดูสิครับ ท่านจำพระไตรปิฎกได้ทั้งฉบับเลยนะ ในยุคที่ยังไม่มีการพิมพ์หนังสือเนี่ย นี่มันคือระดับอัจฉริยะชัดๆเลย และไม่ใช่แค่รู้อยู่คนเดียวนะครับ ท่านเป็นถึงอาจารย์ใหญ่สอนพระน้องๆตั้ง 500 รูป คือทุกคนเนี่ยนับถือท่านมาก ยกให้เป็นมหาปราชญ์เลย เรียกได้ว่าโปรไฟล์นี่คือ perfect สุด
แต่เรื่องมันก็มาถึงจุดพลิกผันครับ ภายใต้ความรู้ที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบนั้นน่ะ มันมีบางอย่างซ่อนอยู่ บางอย่างที่ตัวท่านเองก็ยังไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ แล้วจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเนี่ย มันมาจากคำทักทายธรรมดาธรรมดานี่เอง
นี่แหละครับ จุดเปลี่ยนที่ว่าทุกครั้งเลยนะครับ ทุกครั้งที่พระโปติละไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ท่านจะโดนทักด้วยประโยคเดิมๆ มาเถิดโปติละผู้ว่างเปล่า ตอนจะกลับก็ไปเถิดโปติละผู้ว่างเปล่า คือมันไม่ใช่แค่ครั้งสองครั้งนะ แต่เป็นแบบนี้ทุกครั้งที่เจอกันเลย ลองคิดดูสิครับ คนที่ใครๆก็ยกย่องว่ารู้เยอะที่สุด แต่คนที่เคารพที่สุดกลับเรียกเราว่าไอ้คนว่างเปล่าซ้ำๆย้ำๆ โอ้โห มันเป็นอะไรที่กระแทกใจมากเลยนะ
คือช่วงแรกๆท่านก็อาจจะยังไม่ได้คิดอะไรมากหรอกครับ แต่พอได้ยินแบบนี้เป็นปีๆคำว่าว่างเปล่ามันก็เริ่มฝังลึกเข้าไปในใจ จนในที่สุดท่านก็คลิกขึ้นมา ท่านเข้าใจเลยว่า อ๋อ ที่พระพุทธเจ้าตรัสเนี่ยไม่ได้หมายความว่าท่านไม่มีความรู้นะ โอ้โห ความรู้นี่เต็มหัวเลย แต่มันเป็นแค่ความรู้ในตำราไงครับ ท่านเป็นเหมือนตู้พระไตรปิฎกเคลื่อนที่ที่รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับธรรมะ แต่ไม่เคยสัมผัสหรือเข้าใจธรรมะจริง ๆ จากข้างในเลยสักนิดเดียว
ภาพนี้มันชัดเจนมากเลยนะครับ คือถ้าดูภายนอกเนี่ย ท่านมีครบทุกอย่างเลย ความรู้เอ่ย ชื่อเสียงลูกศิษย์เอ่ย แต่ข้างในสิ กลับกลวงโบ ขาดสิ่งที่สำคัญที่สุดไป นั่นก็คือปัญญาที่มันต้องเกิดจากการลงมือทำจริง ๆ พอท่านเข้าใจแบบนี้เท่านั้นแหละ โห มันเหมือนโลกถล่มเลยนะ ท่านเพิ่งรู้ตัวว่าที่ผ่านมาทั้งชีวิตเนี่ย เราเป็นแค่คนถือแผนที่ ที่ไม่เคยออกเดินทางไปไหนเลย แล้วตรงนี้แหละครับที่ผมว่ามันสุดยอดมาก พอรู้ตัวแบบนั้นปุ๊บ พระโปติละตัดสินใจทำในสิ่งที่น้อยคนมากๆจะกล้าทำคือท่านยอมทิ้งทุกอย่างเลยนะ ทิ้งสถานะ ทิ้งชื่อเสียง ทิ้งลูกศิษย์ เพื่อไปเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ ไปตามหาสิ่งที่เป็นแก่นจริง ๆ ของชีวิต มันคือการเดินทางเพื่อทุบอีโก้ของตัวเองทิ้งอย่างแท้จริงเลยครับ คิดดูสิครับ จากมหาอาจารย์ที่มีลูกศิษย์เป็นร้อยๆเนี่ย ท่านสละทุกอย่างเดินทางไปวัดป่าคนเดียวเงียบๆ แล้วไปขอเป็นศิษย์ที่แบบต่ำต้อยที่สุดเลยทำทุกอย่างที่พระใหม่เขาทำกัน กวาดวัดตักน้ำแถมโดนทดสอบอีกนะ โดนพระอรหันต์ปฏิเสธตั้งหลายรูป แต่ท่านก็ไม่ถอย จนสุดท้ายถูกส่งไปเรียนกับคนที่มีปัญญาที่สุดในวัดนั้น ซึ่งก็คือใครรู้ไหมครับ สามเณรน้อย อายุห่างกันไม่รู้กี่สิบปี แต่ท่านก็ยอมรับด้วยความเต็มใจ นี่มันแสดงให้เห็นเลยว่า ท่านพร้อมที่จะทำให้ตัวเองว่างเปล่าจริง ๆ เพื่อที่จะได้เติมสิ่งใหม่ ๆ เข้าไป
แล้วก็มาถึงไคลแม็กซ์ของเรื่องแล้วครับ ตอนที่มหาปราชญ์อย่างพระโปติละ ต้องไปนั่งคุกเข่าขอความรู้จากสามเณรน้อย แต่สิ่งที่ตั้งได้กลับมาเนี่ยมันไม่ใช่ธรรมะลึกซึ้งซับซ้อนอะไรเลยนะ แต่มันเป็นบทเรียนที่ดูเหมือนจะง่ายมากๆ แต่กลับเปลี่ยนชีวิตของท่านไปตลอดกาล นี่แหละครับ แก่นของเรื่องทั้งหมดเลย สามเณรไม่ได้เทศอะไรยากๆเลยครับ แต่ใช้วิธีเปรียบเทียบที่แบบ ง่ายแต่ทรงพลังสุดๆ ท่านบอกว่าการปฏิบัติธรรมมันก็เหมือนกับการจับตัวเหี้ยในจอมปลวกที่มี 6 รู อยากจับมันได้ทำไง ก็ง่ายๆเลย อุดไปสัก5รู แล้วก็เฝ้าดูแค่รูเดียวที่เหลือ ตัวเหี้ยมันก็หนีไปไหนไม่ได้ แล้วมันเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมยังไง 6 รูนั่นก็คือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจของเราไงครับ วิธีปฏิบัติก็คือ ให้ระวัง 5 อย่างแรก ตา หู จมูก ลิ้น กาย แล้วเอาสติทั้งหมดมาจดจ่อเฝ้าดูที่ใจของเราอย่างเดียว แค่นั้นเลย ไม่ต้องมีทฤษฎีซับซ้อน เป็นวิธีที่เอาไปใช้ได้จริงทันที
แค่คำอุปมาง่ายๆ แค่นี้แหละครับ มันกลายเป็นเหมือนกุญแจดอกสำคัญ ที่ไขประตูที่ปิดตายมาทั้งชีวิตของพระโปติละเลย ในที่สุดท่านก็เจอวิธี ท่านเจอทางแล้ว จากนั้นมาท่านก็เลิกเป็นแค่นักอ่าน แล้วกลายเป็นนักปฏิบัติเต็มตัว ทุ่มเทภาวนาอย่างหนัก เพื่อพิสูจน์ความจริงด้วยตัวเอง
แล้วผลลัพธ์มันก็เกิดขึ้นครับ หลังจากที่ท่านลงมือปฏิบัติอย่างจริงจัง ในที่สุดท่านก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ คราวนี้แหละ ท่านเดินทางกลับไปหาพระพุทธเจ้าอีกครั้ง แต่การกลับไปครั้งนี้ ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วครับ
แล้วก็มาถึงฉากที่ผมว่ามันกินใจที่สุดเลยนะ พอพระโปติละเดินเข้าไป พระพุทธเจ้าก็ตรัสทักเหมือนเดิม แต่ประโยคมันเปลี่ยนไปครับ พระองค์ตรัสว่ามาเถิดพระโปติละผู้มีปัญญา โอ้โห จากผู้ว่างเปล่ากลายเป็นผู้มีปัญญา มันคือคำยืนยันเลยว่า ในที่สุดท่านก็ได้เดินทางข้ามจากฝั่งของคนที่มีแค่ความรู้ มาสู่ฝั่งของคนที่มีปัญญาอย่างแท้จริงแล้ว
เรื่องทั้งหมดเนี้ยมันก็สรุปได้ง่าย ๆ เลยครับว่า ความรู้กับปัญญามันต่างกันยังไง
ความรู้เนี่ยมันก็เหมือนกับเรามีแผนที่ที่ดีที่สุดในโลกอยู่ในมือ มันบอกทุกซอกทุกมุม บอกทุกอย่าง แต่ปัญญา มันคือการที่เราก้าวเท้าออกไปเดินตามแผนที่นั้นจริง ๆ ได้ไปเจอทางขรุขระ ได้ล้มลุกคลุกคลาน ได้เรียนรู้จากของจริง พระโปติละเคยเป็นแค่คนที่เก่งเรื่องแผนที่ที่สุด แต่สุดท้ายท่านก็ได้กลายเป็นนักเดินทางตัวจริงที่ไปถึงจุดหมาย
พอฟังเรื่องนี้จบแล้ว มันก็คงต้องย้อนกลับมาถามตัวเองกันดูนะครับว่า เอ๊ะ ในชีวิตเราตอนนี้เนี่ยมีความรู้อะไรบ้าง ที่เรามีแผนที่อยู่ในมือแล้ว รู้หมดเลยนะว่าต้องทำยังไง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องสุขภาพ เรื่องความสัมพันธ์ แต่เราก็ยังเป็นแค่ผู้ถือแผนที่ ยังไม่ได้ลงมือออกเดินทางจริง ๆ สักที ก็ไม่แน่นะครับ เรื่องราวของพระโปติละในวันนี้ อาจจะเป็นแรงผลักดันให้เรากล้าที่จะก้าวแรกออกไปก็ได้